บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่นะครับเนื้อที่ 57.8 ตารางวาอยู่ในโครงการ Land and House สีวลีคลองชล 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับเปิดขายและปล่อยเช่านะฮะหลังนี้ราคาดีทำเลดีใกล้มช.นะครับ บ้านเดี่ยวในโครงการหลุดมาแล้วครับคุณผู้ชมปกติแล้วโครงการนี้บ้านที่ประกาศขายและเช่านั้นมีน้อยมากนะครับหลังนี้เจ้าของเพิ่งฝากมาเองคุณผู้ชม 57.8 ตารางวานะครับทั้งขายและเช่านะฮะใกล้ๆก็จะเป็นมหาลัยเชียงใหม่นะครับซึ่งหลังนี้อยู่ในโครงการสีวลีคลองชลนะครับคุณผู้ชม เป็นบ้านเดี่ยว3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับราคาขาย 5,800,000 บาทต่อรองกันได้นะครับส่วนค่าเช่า 22,000 บาทต่อเดือนนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่มองหาบ้านที่อยู่โซนนี้นะครับหลังนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะฮะ สำหรับ หลังนี้นะครับเป็นบ้านมือสองนะซึ่งโครงการนี้สร้างมานานแล้วล่ะแต่ว่าระบบรักษาความปลอดภัยนะครับทั้งรปภ.ต่างๆทุกอย่างยัง ดูแลดีเป็นปกตินะครับหลังนี้จุดเด่นคือเนื้อที่เยอะกว่าหลังอื่นๆนะมีพื้นที่รอบๆบ้านด้วยแล้วก็มีศาลาพักผ่อนมีบ่อน้ำพุให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมตัวโถงด้านล่างกว้างๆเลยนะครับมีจุดเชื่อมต่อที่สามารถเดินทะลุมาพื้นที่นั่งเล่นมุมนี้ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีขายนะโครงการนี้เวลาเขาติดป้ายมักจะขายไวนะครับเพราะว่าทำเลดีนะสีวลีคลองชลเนี่ยเป็น หลังที่เป็นโครงการที่ติดกับคลองชลประทานซึ่งสามารถเลี้ยวไปทางแม่เหียได้หรือไปแถวมช.ได้เช่นกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งโซนนี้นะฮะไม่มีโครงการที่เกิดใหม่แล้วนะเพราะว่าหายากแล้วนะครับราคาที่ดินแถวนี้แพงพอสมควรนะครับฉะนั้นโครงการใหม่ๆไม่มีแล้วนะครับมีแต่โครงการเก่านะฮะแล้วก็นานๆนะครับถึงจะมีหลุดออกมานะสำหรับบ้านขายนะครับแล้วก็บ้านปล่อยเช่าคุณผู้ชมหลังนี้นะครับให้มาถึง3ห้องนอนซึ่งห้องนอนนั้นจะอยู่ชั้นบนทั้งหมดนะครับในกลุ่มของด้านล่างก็จะเป็นห้องรับแขกห้องครัวต่างๆแล้วก็พื้นที่นั่งเล่นนะฮะ พื้นที่โรงจอดรถนะครับจอดได้2คันหลวมๆเลยคุณผู้ชมจากจุดด้านหน้าของเราตรงนี้นะครับเป็นทางเข้าบ้านนะครับเข้ามาก็เป็นพื้นที่รับแขกเลยไปเป็นพื้นที่รับประทานอาหารนะครับมาตรฐานของโครงการนะฮะการวางตำแหน่งต่างๆก็จะประมาณนี้แต่หลังนี้นะเขาใส่เป็นตัวกระจกบานใหญ่นะคุณผู้ชมทุกท่านสังเกตดูนะครับในช่วงกลางวันเนี่ยเราแทบที่จะ ใช้ไฟน้อยมากนะครับเวลาเราเปิดม่านปุ๊บนะแสงจากภายนอกนั้นสาดส่องเข้ามานะครับทำให้เราประหยัดไฟนะครับและในขณะเดียวกันได้วิวสวนของเราด้วยนะฮะ อยู่ในบ้านนะครับมาพร้อมกับบรรยากาศโปร่งๆโล่งๆเลยนะครับตัวมุมนั่งเล่นศาลาด้านนอกนะครับสามารถเดินทะลุจากภายในตรงนี้ได้นะ คุณผู้ชมเวลาจะใช้พื้นที่ด้านนอกนะครับก็สะดวกสบายเลยนะฮะ จากพื้นที่รับประทานอาหารตรงนี้ขวามือของเราเป็นบันไดขึ้นชั้น2นะครับแล้วก็ เมื่อเราตรงเข้ามาก็จะเป็นตัวครัวนะฮะซึ่งครัวก็ไซส์มาตรฐานเลยนะครับอันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคุณผู้ชม เคาน์เตอร์ก็เป็นเคาน์เตอร์มาตรฐานตู้เก็บของต่างๆนะมีไว้ให้ครบด้านหลังนะครับตรงนี้ก็มีเคาน์เตอร์ครัวนะซึ่งคุณผู้ชม อาจจะเสริมเป็น พื้นที่ทำอาหารภายนอกได้นะครับแล้วก็เลยมาทางด้านนี้นะฮะด้านนี้เป็นพื้นที่ซักล้างต่างๆซักผ้าตากผ้าในร่มเจ้าของเขาเสริมตัว หลังคานะครับรอบบ้านเลยทำให้เวลาเราอยู่บริเวณรอบๆบ้านนั้นใช้งานได้หมดนะครับ ด้านนี้ก็อีกเป็นพื้นที่เปิดนะครับอีกจุดหนึ่งนะฮะซึ่งเชื่อมต่อไปหา บ่อด้านหลังนะครับเป็นพื้นที่นั่งเล่นด้านข้างบ้านนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ป่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะพวกห้องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกห้องเก็บของนะก็มีไว้ปกติเลยนะครับคุณผู้ชม ห้องน้ำใหญ่ๆนะฮะอันนี้มีพื้นที่อาบน้ำให้ด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราไปชั้น2กันนะครับ Land and House ในรุ่นดั้งเดิมนะเขาจะใช้บันไดแบบโปร่งๆแบบนี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้นะฮะหลังใหม่ๆเนี่ยจะเป็นลักษณะทึบเหมือนตรงนี้เหมือนตรงชานพักนะครับแต่ว่าไอตัวบันไดทางขึ้นลงก็จะโปร่งๆนะคุณผู้ชมอันนี้คือเอกลักษณ์ของ Land and House รุ่นดั้งเดิมเลยนะครับ และอีกอย่างนะคุณผู้ชมโครงการนี้ถ้าจะหาบ้านใหม่ไม่มีนะครับเว้นแต่ว่าซื้อไปแล้วก็รีโนเวทใหม่นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะห้องนอนนะห้องนอนใหญ่นะครับ อันนี้ก็ใหญ่จุใจเลย มาพร้อมกับเตียงใหญ่ๆนะครับมีระเบียงให้ด้วย3ห้องนอนนั้นอยู่ข้างบนทั้งหมดนะครับ มีห้องน้ำในตัว ห้องนอนใหญ่ก็ให้ห้องน้ำในตัวนะแต่ว่าไอ้ส่วนอีก2ห้องนั้นก็ใช้ห้องน้ำเดียวกันนะครับ ที่น่าสนใจคือโครงการไม่ค่อยมีขายนะ โครงการนี้เวลาติดป้ายขายไม่นานก็ขายหมดนะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องเปล่าๆนะคุณผู้ชม เป็นห้องนอนได้นะครับ เป็นห้องทำงานได้เช่นกันนะ สำหรับห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม ชั้น 3 ชั้น 2 ก็มีประมาณนี้นะครับ สนใจนะชมได้ทุกวันนะคุณผู้ชมหลังนี้นะครับนัดล่วงหน้านิดนึงนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ